ผู้สาวบ่
ดี โดย
สบายดี อันนี้กับผู้สาว
แม่น
อันนี้หาแม่สองอันนี้ อันนี้หาผู้สาวนี่มันเป็นหยังอันนี้
จิ๊บจิ๊บ
ติดเอ็ดหยัง ฮะ
ผมหน้าม้า
อ๋อ ผู้เลือกให้นี่ ค่าจ้างอันนั้นเหรอค่าจ้างดำนา ผู้เดียวให้ เอา เออ
ขอบใจด้วยนะ
นั่นนี่ให้ผู้สาวก็ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าหมอนาเดสอะเอายอ
เห็นแล้ว
เอานี่อันนี้ปันเดียวเด้อเบ้ ฮะ เอาพี่พี่มามาพี่มาพี่ มาอยู่เปล่า เอามานี่สาวหยัง จะซื้อหยัง
ขันขัน
ฮะ
ขัน
ซื้อขัน
โดย
จักปีละ
สาวสองจะเข้าสาวสามแล้ว
สาวสองสิเข้าสาวสามอันนี้เด้
ชื่อดี
สาวดี้อันนี้โสดไปเลยสาวบ้านนาเกียวสาวโสดหลายเลยทุกคน แต่หลายบ้านครับบ่ได้ค่อยเห็นได้รุ่นนี้รุ่นสาวปีขึ้นฮะแม่นเหรอ
อ๋อแม่น อันนี้ขึ้นคานอยู่คนเดียว
ขึ้นคานอยู่คนเดียวเบิดบ้านฮะ
แม่น
อ๋อ โอ้ กับอันนั้น อันน่ะ
คือคันคือเดียวนี่กะ
อัน <laughs> อันนั้นเท่าไดอันน่ะนะ
โอ้ เรายังอายุน้อยเด้
สิบแปดอันนี้สาวสองสาวดวงเท่าไหร่
แม่น
เก้าหกสักเจ็ดปีนี้เลย
สาวหกหาร
โอ้ <laughs>
ว่า มันแซ่บ
ดึกดาว
แซ่บบ่ อิ่มอิ่ม อิ่มขนาดเลย
อ้าว
มาแม่ขึ้นมากินแม่ แววขึ้นมากินแม่
ดีมาแม่ ป่าทบเป๊ะเดี๋ยวละดีเอ้ยเชื่อโจนี่นะ
อันนี้ฮะเป็นรุ่นเดียวกันเหรอ อ๋อ สาวนี่
แม่น
ฮะ
แม่น
รุ่นเดียวกันกับสาวแววนี่
รุ่นเดียว บอรุ่นไฟ
อ๋อรุ่นสาวเสื้อดำนี่รุ่นเจ้า อ๋ออันนี้ก็สาวโสดเหรอ
โสด
อันนี้ก็โสดอันนี้ก็โสด
วัน อันนี้ก็โสด
อ๋ออันนี้รุ่นรุ่นเดียวกัน
บออันนี้รุ่นเอื้อย
อ๋ออันนี้รุ่นเอ้ยมาเฝ้าน้ำน้ำวันนี้เบิ่งเบิ่ง เอาขนมให้กิน นี่นี่รอบนี้มีขนมเวียด เอามา
เนี่ยไหนเดี๋ยวได้วัน
ขอบใจเพิ่นเด้อนบเด้อ
ซื้อ
เนี่ยนี่แม่เนี่ยไหนวัน
เฮ็ดจังไดน่ะนบเลยแม่
เนี่ยไหน
นบเลยแม่
เอาเป็นบ่เดี๋ยวนี้บ่
เอา เอานี่เอานบ
เอานบเอาเอา
ทุเออ พอเพิ่นซื้อเมื่อกี้นี่หัน
มันเอาในเตียในคือหูเทดี
เอา เออ เอ้ยได้สะ เอาให้เอ้ยขึ้นมาเอาเอาแม่ เอ้ยบอกกิน
แวว
เพิ่นเอสเตอร์หัวเพิ่นน่ะเพิ่นเอสเตอร์น่ะ อันนั้นเพิ่นติดอันหยังน่ะ
ตัดตี
อืม อ่าสาวใหม่อันนี้ฮะ ตั้งแต่เฮาให้เพิ่นหาบน้ำมาเบิ่งตั้งแต่สมัยพู้นสมัยเพิ่นยังน้อยพู้นแต่วันนี้เพิ่นเฒ่าแล้วนี่เด้อ <laughs> เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นเลยบ่อันนั้นค่อยสนใจเฮาสิกลับได้อบัดนี้ นี่ครับ ลงโดย เพิ่นมาเฝ้าน้ำยามน้ำทุกคน สาว อันนี้กับผู้สาวบ่
สบายดี โดย
สบายดี อันนี้กับผู้สาว
แม่น
อันนี้หาแม่สองอันนี้ อันนี้หาผู้สาวนี่มันเป็นหยังอันนี้
อ่ะติดผม จิ๊บจิ๊บ
ติดเอ็ดหยัง ฮะ
ผมหน้าม้า
อ๋อ
ขอกินแหน่นะขนมมัน
อันนี้ กินขนมเอ้าก
วันขอกินแหน่ขนมมัน
ินบ่ ก็คือยิงแท้ใช้เงินเอามาเอามาซื้อ ใส่ ผู้เลือกให้นี่ ค่าจ้างอันนั้นเหรอค่าจ้างดำนา ผู้ใดเอาให้ เอา เออ
ขอบใจด้วยนะ
นั่นนี่ให้ผู้สาวก็ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าหมอนาเดสอะเอายอ
เห็นแล้ว
เอานี่ อันนี้ปันเดียวเด้อเว้ย ฮะ
ไม่
เอาพี่พี่มามาพี่มาพี่
เอา
มาอยู่เปล่า
เอาอย่าดิมัน
เจ้าก็บอกให้ข้าเจ้าแบบคนละสี เออเอาสัน
ใจ โอ้มานั่งอยู่นี่
ผู้สาวไปกินเปลี่ยนอยู่บ่ ฮะ เอานี่ เออ วันนี้เพิ่นมาเฝ้าน้ำ เพิ่นมาเฝ้าน้ำอันนี้สาวหยัง เจ้าซื้อหยัง
ขัน
ฮะ
ขัน ขัน
ซื้อขัน
โดย
จักปีละ
สาวสองจะเข้าสาวสามแล้ว
สาวสองจะเข้าสาวสามอันนี้เด้
ชื่อดี
สาวดี้อันนี้โสดบ่เลยสาวบ้านนาเกียวสาวโสดหลายเลยทุกคน แต่หลายบ้านครับบ่ได้ค่อยเห็นได้รุ่นนี้รุ่นสาวปีขึ้นฮะแม่นเหรอ
อ๋อแม่น อันนี้ขึ้นคานอยู่คนเดียว
ขึ้นคานอยู่คนเดียวเบิดบ้านฮะ
<laughs> แม่น
อ๋อ โอ้ กับอันนั้น อันน่ะ
คือการคือเดียวอีก
อัน <laughs> อันนั้นเท่าไดอันน่ะนะ
โอ้ เรายังอายุน้อยเดะ
สิบแปดอันนี้สาวสองสาวดวงเท่าไหร่
แม่น
เก้าหก
สาวหกหาร
ปีนี้
อันนั้นเด้สะ <laughs> อันนั้นเพิ่นไปอันนี้ครับอยู่บ้านเหรอเจ้าฮะ
เอ่อ แต่ก่อนแล้วอยู่เวียง หาก็จะมาบ้าน
อ๋อ
พอดีมาแล้วก็ถูกช่วงยามน้ำ
เอาเพิ่งมาแล้วก็สิไปอีก
เอ่อ ถ้าจบโครงการนี้ก็ไป
จบโครงการแล้วก็ไป
โดย
คนหลายนะ
แต่ว่ายังบ่มีคนคุยยังโสดโสดสนิท
จ้า
โอ้ยชื่ออย่างก่อนลืมละ
อะไรครับ
ขัน
สาวขัน
อะไร
นะ อีหยัง ผิงไฟ นึกว่าเพิ่นอันแม่นหยังก็ จี้หนังเค็มทุบ
บ่มี
แล้วก็อันเม็ดมะขามหั้นนะน้ำมกเม็ดมะขามเนาะถ้าทางเฮาบรรยากาศหนาวอยู่นี่มันหนาวปะ
แม่น
อยู่นี่หนาวฮะ
ก็บ่หนาวปานใด ธรรมดา
เขาหายเลย
อืมอยู่นี่
ทำหน้าบ่ เขาหายเลยยังแม่ก็ตัวไปรีบตรงเลย
ดีเอ้ยเอามาไปอาบน้ำให้หัน
นี่ทุกคนเอามาเบิ่งบรรยากาศนี่ครับบ้านนาเกียวตอนแรงๆมาหาเช้าดำแล้วก็เพิ่น เฮ็ดหมี่ให้เด็กน้อยกิน <laughs> ก็สิเดินทางต่อนะครับผมโอเคโอเคนี้ไปแล้วสวัสดีครับ